もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม The Sims 4 ภาค Cottage Living นั่นเองนะคะ ก็ภาคนี้จะเห็นเลยนะคะว่ามันเกี่ยวกับชนบท ฟาร์ม การทำนาทำไร่ทำสวน ปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้เนาะกิฟก็รู้สึกแบบ กิฟเป็นคนที่คลั่งเกม Harvest Moon อยู่แล้วนะคะ กิฟไปชอบเกมที่มันมีปลูกผักเลี้ยงสัตว์ สายฟาร์มสายชิลมากนะ ก็อย่างที่ใครที่ติดตามช่องกิฟมาก็จะเห็นเราว่ากิฟเล่นเกมแนวนี้เยอะมากนะคะพอเห็น The Sims ภาคนี้ออกมาปุ๊บกิฟก็ oh my god อยากได้อยากเล่นมากกิฟก็เลยนั่งนับวันรอนะคะ ระหว่างที่กิฟกำลังรอเกมวางจำหน่ายอยู่นะกิฟก็เห็นกิจกรรมของลินเดเลจังค่ะ คือเขากำลังทำกิจกรรมแจก key เกม 30 key กิฟก็เลยอุ๊ยน่าสนใจกิฟไปร่วมด้วยดีกว่านะกดแชร์กดอยากเข้าร่วมนะคะ ทีนี้ลินจังเขาก็ทักมาว่ากิฟกิฟกิฟ เรามี key เกมที่มันไม่ใช่สำหรับแจกนะคะ มันเป็น key เกมส่วนตัวของคีลินจังนะคะกิฟสนใจเอาอีก key หนึ่งไปเล่นไหมเพราะว่าเราจำได้ว่ากิฟชอบเกมแนวปลูกผัก เกมแนวฟาร์มอะไรเงี้ยภาคนี้กิฟน่าจะชอบกิฟบอกอุ้ยตายแล้วลินจังรู้ใจเราจริงๆเลย ใช่แล้วเราอยากได้มากเลยภาคนี้ลินจังก็เลยโอเคนั้นที่มาถามก่อนนะคะกิฟก็อ่ะโอเค ขอบคุณลินจังมากเลยนะคะ ที่ให้ key นี้มานะโอ้โหกิฟแบบ บอกแล้วนะคะเวอร์ชันนี้มันเกิดมาเพื่อกิฟโดยเฉพาะ ขอบคุณมากเลยนะลินจัง โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม The Sims 4 Cottage Living นั่นเองนะคะ โดยคราวนี้เราคงจะไม่สร้างเป็นตัวเราเองนะ กิฟจะสร้างตัวละคร The Sims ตัวนี้นะคะ ให้เป็นตัวละครที่หน้าตาเหมือนตัวเอกใน Harvest Moon ภาค Friends of Mineral Town นะ แล้วก็จะให้แบบไปทำเป็นปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรเหมือนแบบใน Harvest Moon เป๊ะเป๊ะอะไรนะคะ มาเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าคนที่เป็นสายฟาร์มอย่างกิฟน่ะจะทำให้ The Sims ออกมาเหมือนกับ Harvest Moon มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคไปเราไปสร้างตัวละครกันเลยดีกว่า
Hitagomp Schlof.
เอาละค่ะ เราได้โมเดลเปล่ามากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้เหมือนเป็นเกมแต่งตัวตุ๊กตากันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ทรงผมเนาะ ตัวเอกใน Harvest Moon Friends of Mineral Town หญิงนะคะ ก็จะเป็นผมตรง จะเป็นผมยาวตรงสีทองเนาะ จะว่าไปนะคะ เดี๋ยวขอดูทรงผมของภาคนี้ก่อน ที่เขาอัปเดตมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ทรงอันนี้ไง ดูดิ <laughs> เหมือนอันนี้เลยนะสโนไวท์นะคะ แต่ว่า อ่ะคือผมของตัวภาคหลักอ่ะมันจะค่อนข้างแข็งเนาะกิฟก็จะไม่ค่อยชอบอะไรกิฟชอบของ เขาเรียกอะไรนะ mod ที่โหลดมามากกว่านะ แต่ก็มีทรงที่น่ารักนะดูดิอย่างอันเนี้ย เฮ้ยกิฟว่าอันเนี้ยดูดีมากเลยนะ คือมันดูแบบสาวชนบทจริงๆอะนะคะแต่ว่าถามว่ากิฟจะใช้ไหมกิฟคงไม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกิฟจะหาทรงที่มันเหมือนกับ ภาค โอ้เหมือนกับ Harvest Moon อะ เดี๋ยวนะ เอ้ยทรงนี้ก็ดีนะ แต่คือจริงๆต้องเป็นผมหน้าม้าปะผมหน้าม้าสีทอง แต่ว่าอันนี้เป็นผมแหวกมันก็ไม่เลวนะคะ แต่ถ้าอยากได้ผมยาวตรง กิฟอยากได้ผมยาวตรงมากกว่า นี่กิฟเอาทรงนี้ดีไหม คิดว่าน่ารักดีมากเลยนะคะเนี่ย แล้วลองนึกภาพนะ ใส่เป็นเอี้ยมใช่ไหมเอี้ยมยีน คิดว่าน่าจะดีนะ อันนี้น่าจะสีผมสีนี้นะ ผมโอ้โหแต่เฉดไม่ค่อยต่างกันอุ้ยตาย อุ้ยสีชมพูน่ารักอ่ะแต่ไม่ได้ตัวเอกของ Friends of Mineral Town เขาผมสีทองถูกไหม โอเคกิ๊บตัดสินใจแล้วกิ๊บเอาผมทรงนี้แล้วกันนะคะ หลังจากกดมาอยู่นานเนาะคือจริงๆอยากได้ตรงกว่านี้นะคะ ผมตรงกว่านี้แต่ว่าทรงนี้ก็ดูธรรมชาติดีอะแล้วก็ดูเป็นแบบอารมณ์แบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงอะเนาะเป็นคนต่างชาตินิดนึงนะคะโอเคมาเดี๋ยวเราเลือกชุดให้น้องใส่กันเลยแล้วกันนะคะ อยากได้เป็นชุดยีนนะคะแบบ ชุดยีน ชุดหลักเป็นชุดกางเกงยีนเนาะจะได้กระฉับกระเฉงหน่อย แล้วก็เหมือนภาคหลักด้วยอันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ไม่เลวนะ นี่สียีนประมาณนี้กำลังได้เลยค่ะ อาจจะมีรอยขาดนิดหน่อยแต่อาจจะต้นฉบับนะเดี๋ยวกิ๊บขึ้นต้นฉบับให้ดูแล้วกันนะคะ นี่เป็นไงคะ ได้อยู่ได้อยู่เนาะใกล้เคียงอยู่นะคะ ตาสีฟ้า นะโอเค แล้วเดี๋ยวชุดอื่นๆ ชุดอื่นๆ ชุดทางการชุดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกิ๊บขอ <laughs> เดี๋ยวขอทำอีกทีนึงนะเดี๋ยวกิ๊บสรุปให้ดู แต่ว่าเราจะมีตัวละครเดียวไม่ได้ใช่ไหมคือจริงๆเราจะมีตัวละครเดียวก็คงจะไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะว่า Friends of Mineral Town อ่ะ มี2ตัวละครให้เลือกก็คือเพศชายเพศหญิงถูกไหมเราก็จะขอมาเลือกไส้ตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็เอาเป็นเพศชายเนาะ โอเคมากิฟได้ body ผู้ชายมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ทรงผมกันดีกว่านะคะ คลิปปั้นออกมาหน้าหวานไปไหมอะ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องผมสีน้ำตาลเข้มใช่ไหมต้องใส่หมวกด้วยกิฟใส่หมวกก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เลือกทรงผมได้ปะ มันจะเป็นยังไงเขาใส่หมวกแก๊ปนี่ ไม่มีหมวกแก๊ปแบบหันไปข้างหลังอะมีแต่หมวกหันมาข้างหน้ามันผิดคอนเซปต์ปะ มันสีน้ำเงินน้ำเงินด้วยอะกิฟใส่แบบนี้ได้ไหม ตลกอะหรือเราจะไม่ใส่หมวกดีอะแต่ไม่ใส่หมวกมันก็ไม่ใช่เนาะ ไม่ใส่หมวกมันไม่ได้ แต่มันต้องหันไปข้างหลังอะไงอะ ได้ไหมอะ ได้แหละเนาะได้แหละได้แหละได้แหละประมาณนี้นะคะแล้วค่ะเดี๋ยวมาเลือกทรงผมกันดีกว่า ต้องทรงอะไรใส่แล้วมัน <laughs> โอ้ตายแล้ว ถอดหมวกก่อนได้ไหมเดี๋ยวให้มาดู เลือกทรงผมก่อน <laughs> จะได้รู้ไงว่าถอดออกมาแล้วทรงผมเป็นยังไงถูกปะ ขอเลือกทรงผมกันแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยจับใส่หมวกอีกทีนึงเนาะโอเค ถ้าทรงผมนี้เป็นยังไงบ้างคะคือจากในรูปอะเขาจะมีผมปัดตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีผมเน้นตรงนี้หนักๆนะแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปเอาใช่ไหม คิดว่าทรงนี้น่าจะพอได้อยู่นะคะ ตาสีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีตาแฮะเนี่ยประมาณนี้ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะดูดิเห็นปะใกล้เคียงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่กางเกงเอี้ยมชุดเอี้ยมใช่ไหม ชุดเอี้ยม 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 นี่นับว่าเอี้ยมไหม ไม่น่าได้นะไอ้นี่ไง เดี๋ยวนะ ขอลองดูสีกันนะคะ ก็ ใกล้เคียงอยู่หรือเปล่านะ ถ้าอันนี้น่าจะได้ใกล้เคียงสุดนะคะ แต่กิ๊บอยากได้ตรงนี้สีขาวจังเลยอะ มันปรับสีแยกไม่ได้หรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกิ๊บขอ เลือกอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองดูชุดอื่นหน่อยนี้ โอเคค่ะ กิ๊บสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีภาค girl นะ กิ๊บขออนุญาตเขียน girl Harvest Moon แล้วก็ boy Harvest Moon นะ จะเรียกน้อง girl กับน้อง boy แล้วกันนะคะ โอเค น้อง girl นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูชุดก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือชุดไปเวทนะคะ ก็เป็นสไตล์นี้อย่างที่เห็นไปตอนแรกเนาะ แล้วก็ส่วนชุดทางการนี้นะคะ เป็นชุดของภาค Cottage Living นั่นเองนะ กิ๊บว่าใส่แบบสบายๆน่าจะดีกว่านะคะ นี่อารมณ์เหมือนแบบว่า ถ้าสมมติใน Harvest Moon ก็จะมีอีเวนต์แต่งงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอีเวนต์แต่งงานก็ต้องเป็นชุดแบบ ชุดประมาณนี้แหละ กิ๊บว่าได้อยู่เลยนะคะ ถ้าเป็นอลังการเกินไป กิ๊บว่ามันจะหลุดธีมของชนบทเนาะว่ามา แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชุดออกกำลังกายนะ กิ๊บหาชุดที่มันเหมือนเป็นเอี้ยมออกกำลังกายไม่ได้ กิ๊บก็เอาไปชุดวอร์มทั่วๆไปแล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนอนนี่ <laughs> โคตรดูคลาสสิกอะคลาสสิกมากนะคะ รู้สึกกิ๊บเห็นใน teaser จะมีกระต่ายด้วยใช่ไหมหลุมกระต่ายอะไรเงี้ย กิ๊บก็เลยอ่ะรองเท้ากระต่ายละกัน ตอนแรกกะจะเท้าเปล่าอยู่นะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นชุดงานปาร์ตี้นะคะ <laughs> คือกิ๊บชอบที่เรียกอะไรนะ จะบอกผ้าขาวม้าก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะชุดเสื้อลายสกอตใช่ไหมคะแบบพาดเอวแบบนี้กิ๊บว่าเท่ดีนะคะ เหมือนแบบลุกลุยๆดี แล้วก็เสื้อเป็นแบบเหมือนอารมณ์ cowgirl อะไรอย่างงี้นะ <laughs> แล้วก็ตัวละครใส่แว่นอยู่พอดีด้วยนะกิ๊บว่าเฮ้ยมันน่ารักดีว่ะแบบดูดิพออย่างเงี้ยมันลงตัวดีมันดูเยอะแต่มันก็ดูลงตัวนะกิ๊บก็เลยโอเคอ๋อใช่กิ๊บใส่ต่างหูนี่ด้วยนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ เสริมเข้ามากิ๊บว่ามัน เข้าเดียวส่วนอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะมันเหมือนชุดชั้นในมากกว่าเนาะแต่ก็ได้แหละนะดูแบบนุ่มนวลดีค่ะนุ่มนวลดีนะเหมือนเป็นผ้าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือน เป็นไหมพรมเลย <laughs> ใช่ไหมนะเป็นไหมพรมเหรอมันเหมือนเป็นชุดชั้นในมากกว่าเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะอันนี้คลาสสิกดี แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชุด หน้าร้อนนะคะคล้ายๆชุดแรก คล้ายๆชุดของชุด เรียกอะไรนะชุดไปเวทอะชุดแรกอะนะส่วนอันนี้เป็นชุดหน้าหนาวค่ะนี่กิ๊บเลือกเป็นสีแดงลายสก๊อตนะคะแบบกิ๊บว่ามันเท่ดีค่ะนี่เป็นไงดูเข้ากับสีตัดกับสีผมด้วยเนาะต่อมานะคะเป็นภาค boy นะภาค boy ภาค boy กิ๊บเปลี่ยนนะตอนแรกจากใส่เอี้ยมใช่ไหมเอี้ยมยีนกิ๊บเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้แทนนะคะเพราะว่าตัวละครของ Friends of Mineral Town ค่ะเขามีใส่ปลอกคอด้วย ไม่ใช่ปลอกคอดิเขาเรียกนะผ้าพันคอใช่ไหมผ้าพันคอสีแดงอะค่ะคิดว่าเอ้ยอันนั้นมันเป็นจุดเด่นเนาะแล้วก็ใส่หมวกอะไรเงี้ยแล้วกิ๊บก็เลยโอเคตัดเอี้ยมออกแล้วกันนะคะแล้วก็เอาเป็นแบบนี้เพราะอันนี้กิ๊บหามาได้ก็อย่างเงี้ยนะสีนั้นก็ใช่เลยแหละโอเคพอใส่หมวกมันดูไงก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ใส่หมวกก็ไม่ได้นะว่าเราจะเอาธีมเนี้ยนะแล้วก็ชุดเป็นทางการนะคะกิ๊บก็เอาไปชุดนี้จริงๆอยากจะได้ที่มันดูชนบทกว่านี้นะแต่กิ๊บรู้สึกว่ามันแปลกๆนะคะเพราะว่ากิ๊บจะสื่อถึงแบบชุดทางการนี่อาจจะแบบอารมณ์เหมือนตอนอีเวนต์แต่งงานอะไรเงี้ยกิ๊บก็ไม่แน่ใจจะเล่นแล้วไปเจออีเวนต์แต่งงานไหมนะคะเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ไปก่อน ต่อมาก็อันนี้เป็น ชุดออกกำลังกายนะคะ ก็ชิวๆ <laughs> คือกิ๊บก็คิดไม่ออกนะจะเอาชุดอะไรนะ ส่วนนี้ชุดนอนค่ะ กิ๊บเน้นไปทางลายสก๊อตนะคะ เพราะว่าลายตารางอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเข้ากับธีมบ้านแบบชนบทดีนะ แต่จริงๆถามว่ามันเกี่ยวมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรแล้วเนาะ มันก็เท่ไปอีกแบบ มันดูเรื่องอะไรเซอร์เหรอ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นชุดลายตารางเหมือนกันนะคะ อย่างที่กิ๊บบอกอะไรกิ๊บดูอยากเน้นตารางนะ หน้าหวานไปไหม ก็ได้อยู่เนาะ เข้าแหละ แล้วก็หมวกแก๊ปไม่มีค่ะ กิ๊บก็ใส่หมวกคาวบอย แล้วกิ๊บว่าหมวกคาวบอยมันเท่ดี เท่กว่าไงไม่รู้อะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ นี่ก็ธรรมดานะ ไม่มีอะไรมาก ส่วนอันนี้ก็ <laughs> เหมือนชุดแรกนะคะ กิ๊บเอาชุดหน้าร้อนกับชุดไปเว่ชุดลำลองอะ มันเป็นชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดหน้าหนาวเขาพี่ตายแล้ว ดูเป็นหนุ่มฝรั่ง ดูรวย ดูหรูอย่างไร จริงๆหรือเราลองเปลี่ยนดีอะ อุ้ย เฮ้ยจิก เมื่อกี้ดูหรูไป ดูหรูไปหน่อยนะ เอาชุดแบบง่ายๆดีกว่าไหม เออ อุ้ย อุ้ย อันนี้เท่กว่าว่ะ เฮ้ย คิดว่าอันนี้เท่กว่า เอาไปอันนี้แทนละกันนะคะ โอเค แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อน กำหนดเลือกปณิธานนะคะ ปณิธานอะที่เขาอัปเดตของภาคนี้มานะคะ มีอันนี้ค่ะ เป็นผู้ดูแลชนบทเนาะ อันนี้นะคะ ผู้ดูแลชนบทนะคะ จะเป็นแบบ อยากดูแลพื้นที่ชนบท แล้วก็สนิทสนมกับสัตว์ทุกตัว สุภาพทุกประเภทอะไรอย่างนี้นะ โอเค เราเลือกอันนี้นะคะ นี่ อะไรนะ ขอดูแป๊บนึงว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหมนี่อะไรเอ่ย ผู้เริ่มโลกสีเขียว โอเค แล้วเราเน้นทั้งสองคนนะคะ ทั้ง boy ทั้ง girl นะคะ เป็นผู้ดูแลชนบทนะ โอเค มีเลือกสี มีเลือกสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบด้วย อันนี้เดี๋ยวเราค่อย ไปตามเอาข้างในดีไหม หรือเรากำหนดคร่าวๆไปก่อน กำหนดคร่าวๆไปก่อนนี้ สีเขียวเหรอ ไม่เอาอ่ะ กิ๊บรอให้ตัวละครเขาเกิดความต้องการของเขาเองดีกว่านะคะ ไอ้เรื่องความชอบหรือไม่ชอบอะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเลือกอุปนิสัยก่อน อุปนิสัยชอบ มีอันนี้ด้วย ผู้หลงไหลในคอกสัตว์ คือกิ๊บอะคิดว่าตัวละครหญิงอะจะเน้นไปทางเลี้ยงสัตว์นะ ส่วนตัวละครชายจะเน้นไปทางเพาะปลูก โอเค จะแบ่งสายกันแบบนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะเลือกเป็นผู้หลงไหลในคอกสัตว์ อุ๊ยอนาคตนี้
Aw, Nermaloo.
ซื้อหมามาเลี้ยงก็ได้ใช่ไหม ชอบเข้าสังคมเนาะ แล้วก็กิ๊บกะว่าจะเอาเพิ่มนักทำของไปนะคะ อารมณ์เหมือนแบบ
Eebs de Quonk.
เวลาว่างจากการทำดูแลสัตว์อะไรเงี้ยแบบประดิษฐ์ข้าวของเผื่อขายหน้าฟาร์มของตัวเองก็น่าสนใจเนาะ
Shmishy Yodam. Uh-huh.
แบบอารมณ์เหมือนแบบกิ๊บนึกไปถึงพวกแบบ Rune Factory อะไรเงี้ยที่แบบ เวลาเรา craft item เงี้ยแล้วก็ไปโยนขาย คือเราไม่ได้แค่เก็บผัก เก็บ วัดอะไรนะ เราไม่ได้แค่เก็บผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็เอาผลผลิตไปขายอะไรเงี้ย เราอยากจะแบบเฮ้ย craft item แล้วก็ไปขายได้ด้วยอะไรเงี้ย คิดว่าเน้นให้ผู้หญิงไปทางสายนี้นะคะ โอเค มาดูตัวละครชายบ้างดีกว่านะคะ ตัวละครชายของเรา โอเค ปณิธานแน่นอนว่าเราเลือกเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นผู้ดูแล ชนบทนะ แล้วก็ เอาเป็น ข้างใครความเขียวขจีแล้วกันนะคะ เพราะเป็นสายปลูกผักนะเนาะเป็นสายปลูกผักแล้วก็ชอบกลางแจ้งดีไหมนะหรือว่า ชอบกลางแจ้งกับ มีความกระตือรือร้น น่าจะแบบจะได้กระตือรือร้นในการทำงานนิดนึงนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าฟิป โอเค ไป เฮ้ย มา เลือกฤดูกาลที่จะเข้าไปเล่นนะคะ นี่การที่เรามีหลายภาคทำให้ยิ่งดูแบบเขาเรียกอะไรนะ สมจริงมากขึ้นใช่ไหมเราเลือกฤดูใบไม้ผลิเลยนะคะ ปกติใน Harvest Moon ใน Story of Season หรือในRune Factory อะไรอย่างเงี้ยทุกเกมเลยอะมาจากเริ่มต้นจากฤดูใบไม้ผลิเนาะไปเราไปนี่ เริ่มจากฤดูไม้ผลิกันเลยดีกว่าค่ะ go <laughs> แล้วเราก็เลือกเมืองนี่ค่ะ เมืองชนบทของเราเนาะเราอยากได้พื้นที่เปล่านะคะพื้นที่ว่างเปล่า เพราะเดี๋ยวเราจะ เริ่มต้นจาก <laughs> เริ่มต้นคิดยังคิดอยู่นะเริ่มต้นจากศูนย์ดีไหมหรือแต่ปกติเวลาเราเล่นเกมใช่ปะ มันจะแบบ ใน Harvest Moon ใน Story of Season เนี่ยจะเริ่มต้นจาก500เริ่มต้นจาก1,000อะไรอย่างเงี้ยนะคะกิฟก็คิดอยู่เอาแบบนั้นดีไหมมาเดี๋ยวเราเข้าไปในพื้นที่เปล่าเรากันดีกว่า ว้าวมาแล้ว ไหนดูซิขอดูพื้นที่กว้างๆดิ โห ขอ stop ก่อนนะ โอ้ก็เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ นี่คือฟาร์มของเราในอนาคตเลยเนี่ย เฮ้ยบรรยากาศก็ดีอยู่นะ อันนี้คือทางไปคอกคนอื่นใช่ไหมนี่บ้านคนนี่คอกคนอื่นเนาะ โห บ้านเขาทำเป็นธีมยังไงอะก็ดูบ้านใหญ่นะ ดูไม่ค่อยเป็นฟาร์มเท่าไหร่เลยอะไม่ได้หรอกเราต้องทำเป็นฟาร์มมากกว่าเขาวิ เขามีคอกไก่ด้วย นี่ของคนอื่นนะเนี่ย เราก็วาดฝันไว้ก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะต้องทำเป็น คอกไก่ คอกวัวใช่ไหม มีอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็ ลบตังค์ของเราออกก่อนดีกว่านะคะ กิฟว่ากิฟจะเอาตังค์เหลือสักแค่5,000ดีไหมในการสร้างบ้านใน starter ก่อนอะ เหลือ5,000นะคะปึ๊บ เรียบร้อยใส่สูตรเรียบร้อย เงินเหลือ5,000แล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวเราออกก่อนโอเคเนี่ย5,000แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันใน part หน้านะคะ แต่ว่า part นี้น่ะ มีสิ่งหนึ่งที่กิฟอยากจะให้ทุกคนได้ดูก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ โอเค นี่ค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่ากิฟสร้างอะไรอยู่ คือกิฟว่ากิฟชอบ The Sims ตรงที่มันเหมือนแบบสร้างตัวละครเนี่ยเลยนะคะ กิฟก็เลยสร้างตัวละคร 5 หนุ่มแล้วก็ 5 สาวที่สามารถจีบได้ใน Harvest Moon Friends of Mineral Town เนาะก็กะว่าจะเอาตัวละครพวกนี้ไปเดินอยู่ในเมืองนะคะ เอาไปสิงไปสักบ้านหนึ่งบ้านที่ไม่มีคนอยู่อะค่ะ แล้วเดี๋ยวเผื่อตัวละครเราในอนาคตจะแบบได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวละครแรกนะคะก็คือด็อกเตอร์นั่นเองนะคะ ทุกคนเมนได้นะว่าตอนเล่น Harvest Moon นะจีบใครนะ เดี๋ยวกิฟจะบอกให้ฟังว่ากิฟจีบใครนะคะ อันนี้ด็อกเตอร์เป็นไงคะ พอจะเหมือนไหมกิฟมาได้อยู่แหละเนาะ กิฟหาชุดกาวหมอไม่มีกิฟไม่ได้โหลดมาด้วยอ่ะกิฟเลยเอาสูทขาวแล้วกันนะ ก็ดูเป็นหมอดีนะ ต่อมาก็คลิปใช่ไหมคลิปนะคะ คือเขาจะใส่ชุดแบบดูแบบเหมือนแบบสีน้ำตาลเก่าๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่ตัวเขาก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าปกติตอนกิฟเล่นนะกิฟไม่ได้จีบตัวนี้ ไม่เคยจีบตัวนี้เลยนะคะ เขาดู เสื่องซึมดูยังไงก็ไม่รู้ <laughs> กิฟก็เลยนั่นแหละ แต่ใครจีบกิฟก็เม้นบอกกิฟได้นะ อ่ะตัวต่อไปนะคะ ลิก ตอนแรกกิฟนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตอนกิฟเล่นกิฟไม่ได้จีบนะคะ แต่ภาคใหม่ออกมาก็หน้าตาดีอยู่พอสมควรนะคะ เป็นไงคะ ชุดเหมือนไหมเหมือนไหมกิฟพยายามแต่งตัวละครให้ใกล้เคียงที่สุดจริงๆผมอะว่าจะทำให้ยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่าพอลองเอาเป็นผมยาวกว่านี้แล้ว <laughs> มันแปลกมากเลยค่ะกิฟก็เลยเอาผมทรงนี้ก็ได้แหละน่าจะใกล้เคียงสุดแล้ว มันไม่มีผมแหวกที่แบบดีๆอ่ะ นะก็ <laughs> ทรงผมเขาแปลกอะเนาะโอเค แต่ก็ดูคล้ายอยู่เนาะดูแล้วรู้เลยเนาะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เกย์ ตอนกิฟเล่น Harvest Moon อะกิฟจีบตัวละครนี้ค่ะเกย์นะคะ หนุ่มในร้านช่างตีเหล็กของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนเวลาแต่ละตัวละครนะกิฟสร้างอุปนิสัยกิฟพยายามให้เหมือนแบบ ตัวละครใน Friends of Mineral Town ที่สุดนะกิฟพยายามจัดให้เหมือนที่สุดโอเค ตัวต่อไปนะคะ ก็ใคร ใครแล้วใครล่ะอ๋อก็ใครไงแล้วใครล่ะ นี่นะคะ ก็เป็นหนุ่มผิวสีออกเข้มๆเป็นลูกชาวเลที่ใส่ชุดสีม่วงๆยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันทำไมสีประจำตัวเขาเป็นสีม่วงๆอะเนาะแต่ก็ดูแล้วก็ใกล้เคียงอยู่ใช่ไหมคะ ได้อยู่นะจะมีทรงผมตอนแต่งงานมันเปิดหมวกได้นะคะ แต่ว่าคืออันนี้เป็นชุดหลักแล้วแล้วกิ๊บก็แต่งชุดธีมแต่งงานอะไรเงี้ย ชุดแต่งงานชุด เหมือนถ้าสมมติเราแตะจีบได้เงี้ยเราก็จะจับเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดแต่งงานได้อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้กิ๊บวาดฝันไปในอนาคตเลยเนี่ยโอเคตัวละครชายเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครหญิงกันบ้างแทนตัวแรกนะคะคาเรนนั่นเองค่ะ คือมันไม่มีทรงผมที่แบบข้างหน้าเปลี่ยนสีได้แล้วก็ข้างหลังเป็นอีกสีหนึ่งอะคือข้าง เข้าใจกิ๊บใช่ไหม นะคะแล้วก็ คือสำหรับภาค Friends of Mineral Town อ่ะจะมี2เวอร์ชันใช่ไหมก็เป็นเวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่าโดยส่วนตัวกิ๊บมาชอบสาวๆในเวอร์ชันเก่ามากกว่านะคะ กิ๊บรู้สึกว่าไม่ใช่แต่ผู้ชายในเวอร์ชันใหม่โอเคนะแต่ผู้หญิงในเวอร์ชันใหม่กิ๊บไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะต่อไปก็ เอลลี่นั่นเองนะคะสาวพยาบาลของเราจริงๆกิ๊บอยากจะได้ตรงนี้เป็นสีชุดสีฟ้าแล้วข้างหน้าเป็นสีขาวแต่ว่ามันไม่มีนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าคือมันจะเป็นสีฟ้าทั้งตัวไปเลยอ่ะ อันนี้เป็นชุดจากของภาคใหม่นั่นเองนะคะเอาจริงๆชุดนี้กิ๊บว่าชุดนี้น่ารักมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าชุดของภาคเสริมอ่ะ มันน่ารักยิ่งกว่าชุดหมดเลยอ่ะ นะคะเข้ากับเอลลี่มากๆเลยนะคะโอเคปะต่อมานะคะฟึบป๊อปปูริของกิฟนั่นเอง คือตอนกิฟเล่นไม่ว่าจะกี่รอบกิฟก็จีบแต่ป๊อปปูริอ่ะคือกิฟหาทรงผมเปิดเหม่งที่แบบเปิดเหม่งมากๆไม่ได้นะคะคือจุดเด่นของป๊อปปูริคือเหม่งเนาะเขาเรียกอะไรนะตัวละครเวอร์ชั่นใหม่อะค่ะเหม่งน้องหายอะกิฟรู้สึกแบบไม่น้องป๊อปปูริที่ไม่มีเหม่งไม่ใช่น้องนะคะกิฟก็เลยพยายามแต่งให้ใกล้เคียงสุดแล้วแต่คือ The Sims อะมันปรับมากกว่านี้ไม่ได้นะคะกิฟก็เอาเนี่ยแหละใกล้เคียงแล้วน้องผมจะเป็นค่อนข้าง swan ข้างหลังเนาะผมปล่อยผมนะคะแล้วก็ชุดเน้นเป็นสีขาวแดงใช่ไหมคะนี่น่ารักใช่ไหมโอเคปะตัวต่อไปนะคะแอน คือจริงๆกิ๊บอยากจะให้แอนอะมัดเปียข้างหลังรวบตึงแล้วมัดเปียจริงๆใน The Sims มันมีทรงนั้นนะแต่ว่ามันไม่น่ารักเลยค่ะกิ๊บรู้สึกว่าไอ้ทรงเนี้ยมันดูแบบกระฉับกระเฉงแล้วก็ดูสมเป็นแอนดีค่ะ ส่วนแอนในเวอร์ชั่นใหม่ก็น่ารักเวอร์ชันเก่าก็น่ารักกิ๊บก็เลยเอาละเอาเรา adapt เอาก็ได้ค่ะเอาเป็นแต่งตัวเหมือนในเวอร์ชันเก่าแล้วก็ ทรงผมเป็นในเวอร์ชันใหม่ก็ได้เลยเนาะแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ค่อนข้างดูเป็นผู้หญิงไปนิดนึงกิ๊บก็เลยปรับให้มันดูเป็นธีมกึ่งๆเวอร์ชันเก่าด้วยนะคะนี่ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคตัวต่อไปนะคะตัวสุดท้าย ฟิง แมรี่นั่นเองนะคะสาวห้องสมุดของเรา บอกเลยตอนกิ๊บจีบเล่น Harvest Moon อะไรอย่างงี้ใช่ไหมกิ๊บจีบทุกตัวเลยนะแต่แมรี่นี่ก็จีบง่ายนะคะว่าเอาสมุนไพรคือขึ้นเขาไปได้สมุนไพรก็เอามาให้นางตลอดอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ คิดว่าโอเคเหมือนไหมคิดว่าเหมือนอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่า ตอนสร้างออกมาเสร็จแล้วอะตอนเริ่มสร้างบ้านแล้วเริ่มออกไปจีบสาวเริ่มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะก็อย่าลืมติดตามโปรเจกต์นี้กันด้วยนะคะทุกคนวันนี้กิฟก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อนออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบอย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ